สวัสดีค่ะ มาพบกับ Runway Channel Secret Club นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พ่อกับแม่จะไปทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ Let's go และตอนนี้พ่อกับแม่ก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ภารกิจอะไรคะพ่อ
วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ก็คือวันเลือกตั้งไงครับ ไปทำหน้าที่การเลือกตั้งลงคะแนนเสียงพ่อกับแม่นะครับ พาลูกมาดูด้วย
ค่ะ แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามช่อง Runway Channel Secret Club ด้วยนะคะ